ถึงแล้วนะครับ
แล้วสวยแล้ว แจ้งเองเปียดูนะลูกเอาขนมอยู่ข้างบน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เจ๊ เขาเรียกอะไรนะมะไฟเหรอ
ละไหม
ละไม ละไมมาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณพี่ อะไร คุณพี่นรินทร์ อะไรยังยุวงเหรอ จากสุไหงโกลก ฝากมาให้แม่มะลิน้องอา นี่ละไมละไม โอ้โห มาถึงแล้วไปรับที่ทางรถไฟมา
อันเดียวไปแล้วค่ะ
ดูเป็นพวงเลย
ไม่ไปดูที่ตัวนั้น
เดี๋ยวไปแจกผู้ป่วย บ้านหมอปลานะโอ้นี่พวง
อะไรไม่รู้ให้
ละไมละไม
ให้
ไม่เหมือนมะไฟเลยเว้ย
อ๋อคนนี้สมัยก่อนลงมา
นะ เดี๋ยวหวานป่ะเดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน
หวานเจี๊ยบเลย
กินอะไรกินทั้งเม็ดเหรอ
ได้
หวานเจี๊ยบเลย
เฮ้ยเอาก่อนขับไปเลย
อร่อยเจี๊ยบ
เพราะทาเล็บมันจะได้หายเร็วมันทาได้ตั้งนานด้วย
อันนี้มันต้องเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ ฮะ
หวานไหม
หวาน
หวาน
จากใต้ฮะจากใต้ ละไมละไม
พี่นรินทร์ด้วยนะครับผมที่ซื้อมาลัยมาฝาก
ละไมละไม
มาอะ
ละไมผลไม้ใช่ไหม
ละไมที่ซื้อผลไม้มาฝากผู้ป่วยที่บ้านหมอปลานะครับ
สวัสดีครับ
Good morning อีกก็ดูน พ่อที่หลัง ก็จะสีส้มไปกี่อย่างไอ้เลย
ร้อน
มะนาว
มะพร้าว ส้มโอ
แตงโมเยอะโอ้ยหมดแก้วกลับบ้าน
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับแป๊บเดียวถ่ายรูป
โอ้โหถ่ายรูป
โอ้ยแยะแยะ หยิบ
สองนิ้วแปลว่าอะไรเนี่ยนี่อะไรเขาเรียกอะไรรู้ป่ะ
คำนี้คือ
อะไรอะ
เรียกงง
ฮะ
หนังศาสตร์
เรียกมาไฟ
มออามาฟอไอไฟสองพยางค์ กี่พยางค์
สองพยางค์
มะไฟ ไม่หมดเลย
มาไฟไม่ใช่ปลั๊กไฟ
มะไฟ
ดูยังไงเป็นมะไฟ
กลมกลมชิ้นหนึ่ง เป็นคล้ายๆลูกกลมๆไอ้คนอยู่ปากน้ำไง
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
ตรงการ
โอ้ยปากกัน
อันนี้เขาเรียกละไม
เนื้อและละไม
ละไม
ละไม้หนึ่งละไม้หนึ่งละไม้หนึ่งอันนี้เป็นสาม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 ตะกร้า
ไม่อะไรหายไป
ละไมจากใต้
ได้จากเพื่อนไปดี
เคยกินไหม
ถูกแล้วให้ถูกด้วย
เคยกินไหม
เคยกินเมื่อเคยกินมาตั้งแต่เด็ก
เคยกินไหมละไม
เคยกินแล้ว
ใครขาย ที่ไหน
ขายเหมือนกัน
ที่ไหน
มาจากเพชรบุรี
จันเลย
จันจะออก
โอเค
จันทบุรี
ภาคตะวันออก
เฉย
ชลบุรีไหมล่ะ
อยู่นี่ก็ภาคตะวันออก
ๆเดี๋ยวมือ
บางแสนพัทยาใช่ไหม
ก็ภาคตะวันออก
เดี๋ยววุ่นดิ
แล้วนี่นะ
เก็บแน่ เอาไปลงมาด้วยนี่ เยอะนี่แหละเลย
ไม่ทันแจกตัวเย็นนะ
คนนี้
ลองกองเหรอ
ละไมละไมครับละไม
เอาละไมอ่ะ
อยากรู้ระเบิดไหมล่ะ
จากใต้จากใต้ฮะ
เหรออ๋อ
ละไมละไม
เหมือนลองกองเลย
จังหวัดไหนอ่ะ
ละไม จากใต้จากศูนย์กุโลฮะจากใต้
ฉันก็ลกเลย
เมียไม่มาเหรอ
มาไหม่นักอามนะนักอามอยู่หน้าบ้าน
เหรออ๋อ
วันนี้
มาน้อย ละไมจากใต้ ไม่ทันจากใต้ละไม คุณพี่นีรนิน
ไม่ได้ดินนะ
นิรนิน เอ๊ะ นิรินทรนิรินทรจากใต้จากใต้
นินทร
เขา ฝากมาทางรถไฟอะ
คล้าย
ฝากมาที่บ้านน่ะราชลี
คล้ายๆลองกองนะ
น่าเลี้ยวทางการไหนนี่
ไปรับ
ลูกกลมๆ
ไปรับที่
แต่ลองกอง
สถานีรถไฟแล้วก็เอามาให้
ไม่ออกกลมอย่างนี้
ไม่ว่าหนูกินมันเลี้ยงให้ดีใจใหญ่
ตัง
ของมาไก่
ขอบคุณครับ
มาจากใต้มาไก่
ขอบคุณพี่นิรินทร์นะครับ
ครับผม
เอามาถึงบ้านหมอปลาแล้ว
ครับครับครับ มาแล้ว
น้ำไม้สาม
ตามก้า
สาม
เขาบอกว่ามาไฟ
คุณผิด
อะไรอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ละไมครับ
ละไม้
ละไม
ไม่ใช่ละเมอนะ
ละเมอ
ไม่ใช่ละมุงละเมอด้วย
เอาลองชิมดูประธานลองชิมดูดิลองชิมดูก่อน ชิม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 
น่าดูเลย
ชิมไปที่นิรินโทดูก่อน
เจ้า
กลมๆคล้ายๆ
ละไม
คล้ายๆลำไยเลยนะกลมๆ
ไม่ใช่
คล้ายๆลำไยแต่ลองกองจะออกยาวๆหน่อย
แล้วจะมีเปลือกใช่ไหมพี่แก้ว
ค่ะหวานหอมอร่อย
ใช่ไหมพี่แก้วใช่ไหม
ไหนดูเนื้อเนาะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
แล้วเขาจะมีปงเปลือกสีดำด้วย
ไอ้ยังไม่กินเลยยกนิ้วโป้แล้ว
อร่อยจังหู้
อันนี้เรากินด้วย
ครับ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
จะหู้ ขอบคุณครับ
เอ๊ะรู้ละใครพายันปากไปไอ้ใบ แต่ มั่ว
วันนี้ทำอะไรไม่ทัน
อันแรก
ข้าว
แกง
ประการแรก
เออ
นี่แหละคล้าย
ไอ้นั่นใส่ฟัก
ๆคล้ายๆลองกอง กรุงเทพเขาเรียกลองกอง แต่มันจะออกยาวๆนิดนึง
อร่อยไหม
ครับ
พอแล้วนะครับ
ลำไยออกกลม สีน้ำตาล
เด็ด เออเด็ดเด็ดก็ได้ หวานอร่อย
ทำไมมันหวาน
ทุเรียนร้านนี้ออกอย่าง
อะไรนะ
ทุเรียน
ทุเรียน โอ้จะกินทุเรียนเลยเหรอ
ยังไม่ถึงเวลาเลย
แต่228อยู่พระเจ้า
ไม่ไหวนะทุเรียนแฟร์
มีตังค์ซื้อ
โอ้นึงโอ้โห
แต่พูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่บอก
ผมนี่ พอข้าวกันไปซื้อถึงที่สี่มุมเมือง พอแม่ไปซื้อของปั๊บหัวนั่งปิดไปเลย ว่าจะเอานี่มาให้เขาแม่กบของงอน ไอ้อะทำตัวดีแต่หาเขาหาคนนี้ปุ๊บ ถ่ายไปเลย
ไปดูกับข้าวกัน ดูกับข้าวเย็นนี้ดิ
แล้วแฟนไม่ตามเข้ามาเลย
อะไรไม่ทัน
แกงอ่อมค่ะ
โอ้อ่อมใส่อะไร
ใส่ แกงอ่อมเนื้อค่ะ
อ่อมเนื้อโอ้น่าทานนะ วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะ
ไม่มี
เงียบ
อยู่เลยจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ